สมาคมตั้งอนุรักษ์ ศรีเกิด รักษาการเฮดโค้ชทีมชาติไทย หลังจากทางอากิระ นิชิโนะในฐานะหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย ติดภารกิจส่วนตัวที่ประเทศญี่ปุ่น และยังไม่ได้เดินทางกลับมายังประเทศไทย รวมทั้งยังไม่ได้เข้ามารายงานผลการปฏิบัติหน้าที่ต่อผู้บริหารสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย เพื่อจะได้ร่วมกันประเมินผลการทำงาน และรับทราบปัญหาข้อขัดข้องต่างๆที่เกิดขึ้น ทั้งนี้เพื่อให้เกิดความพร้อมอย่างต่อเนื่องในการพัฒนาตลอดจนความพร้อมในการส่งทีมฟุตบอลเยาวชนชายทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี เข้าร่วมการแข่งขันรายการ 2022 AFC U23 และเอเชียนคัพ 2023 รอบคัดเลือกระหว่างวันที่ 23-31 ตุลาคม 2564 ซึ่งอาจจัดขึ้นในประเทศไทย รวมทั้งฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียน 2021 หรือ AFF Suzuki Cup 2021 และฟุตบอลซีเกมส์ล่าสุด สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย แต่งตั้งโค้ชจุนอนุรักษ์ศรีเกิด รับหน้าที่รักษาการหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย โดยทำงานร่วมกับโค้ชหลักอิสระศรีทโล เป็นผู้ช่วยหัวหน้าผู้ฝึกสอน เพื่อรับผิดชอบติดตาม และเดินทางไปร่วมชมการแข่งขันตามหน้าที่ ดูฟอร์มการเล่นของนักกีฬาฟุตบอลของไทย ในการแข่งขันฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนลีก 2021 รอบแบ่งกลุ่ม และฟุตบอลลีกอาชีพของประเทศไทย รายการอื่นๆ ที่จะเริ่มขึ้นในช่วงเดือนสิงหาคมสำหรับเตรียมความพร้อมในการคัดเลือกตัวนักกีฬาเข้าแข่งขันกีฬาฟุตบอลรายการต่างๆ